นิทานภาพคำกลอน สัตว์บก โดยห้องเรียนคุณครูระอองดาวคงภูเขียว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ สัตว์บกน้อยใหญ่ หนูได้พบเห็น เคยเจอตัวเป็น ร้อนเย็นใส่จาน หมูโตพอดี ตามที่ต้องการ หนูจึงได้ทาน อาหารยอดดี นกน้อยสร้างรัง สร้างสรรค์เต็มที่ เสียงไพเราะดี นกนี้แบ่งปัน ปลุกหนูตอนเช้า ให้เจ้าแปรงฟัน ไก่ร้องพร้อมกัน หนูนั้นตื่นนอน เห็นลิงแล้ววิ่ง เจอลิงละคร เต้นตามบทกลอน ชอบตอนกินกล้วย วัวควายไถนา พามาช่วยด้วย เนื้อสัตว์สวยๆ ร่ำรวยตามมา ชอช้างตัวใหญ่ เข้าไปในป่า ไม่ต้องถามหา ข้ามาหาอ้อย หมาแสนน่ารัก คนมักบอกคอย หมาทำตาลอย ปากห้อยมีขน รีบเรียกแมวมา กลัวฟ้ากลัวฝน แมวร้องเหมือนบ่น ทุกคนชอบใจ สัตว์พันนานา พึ่งพาอาศัย คนก็อยู่ไป สัตว์ได้พึ่งพิง Pig หมู Bird นก Chicken ไก่ Monkey ลิง Cow วัว Buffalo ควาย Elephant ช้าง Dog หมา Cat แมว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ